พระเจ้า ในวันนี้ ลูกได้ฟังเรื่องราว ความรักของพระเจ้า
ความรักของพระเจ้า
ที่ได้เสด็จมา
ที่ได้เสด็จมา
บังเกิดเป็นมนุษย์
บังเกิดเป็นมนุษย์
และมาตายไถ่บาป
และมาตายไถ่บาป
ของมนุษย์ทุกคน
ของมนุษย์ทุกคน
วันนี้
วันนี้
ลูกขอรับเอา
ลูกขอรับเอา
องค์พระเยซู
องค์พระเยซู
ผู้ช่วยให้รอด
ผู้ช่วยให้รอด
จากความผิดความบาป
จากความผิดความบาป
มาเป็นพระเจ้า
มาเป็นพระเจ้า
ในชีวิตของลูก
ในชีวิตของลูก
ลูกขอรับเอา
ลูกขอรับเอา
ความรอด
ความรอด
จากความบาป
จากความบาป
ลูกขอรับเอา
ลูกขอรับเอา
ชีวิตนิรันดร์
ชีวิตนิรันดร์
โดยความเชื่อ
ด้วยความเชื่อ
ในพระนามของพระเยซู
ในพระนามของพระเยซู
และลูกขอพระเจ้า
และลูกของพระเจ้า
โปรดชำระล้าง
โปรดชำระล้าง
ความผิดบาปทั้งหลาย
ความผิดบาปทั้งหลาย
ที่ได้ทำมา
ที่ได้ทำมา
ตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
ทั้งที่จำได้
ทั้งที่จำได้
และจำไม่ได้
และจำไม่ได้
โดยคำพูด
โดยคำพูด
โดยการกระทำ
โดยการกระทำ
และความคิด
และความคิด
ที่เป็นความบาปทั้งหมด
ที่มาจากความบาปทั้งหมด
ขอพระเจ้าโปรดชำระล้าง
ขอพระเจ้าโปรดชำระล้าง
ให้ลูกขาวสะอาด
ให้ลูกขาวสะอาด
โดยพระโลหิต
โดยพระโลหิต
คือเลือดของพระเยซู
คือเลือดของพระเยซู
บนไม้กางเขน
บนไม้กางเขน
ให้ลูกเป็นคนใหม่
ให้ลูกเป็นคนใหม่
สะอาดบริสุทธิ์
สะอาดและบริสุทธิ์
มีชีวิตใหม่
มีชีวิตใหม่
ขอพระเจ้า
ขอพระเจ้า
อยู่ในจิตใจของลูก
อยู่ในจิตใจของลูก
ลูกขอเชื่อฟังพระองค์
ลูกขอเชื่อฟังพระองค์
และขออธิษฐาน
ขออธิษฐาน
ต้อนรับพระเยซูคริสต์
ต้อนรับพระเยซูคริสต์
เป็นพระผู้ช่วยให้รอด
เป็นพระผู้ช่วยให้รอด
กราบทูลอธิษฐาน
กราบทูลอธิษฐาน
ในพระนามพระเยซู
ในพระนามพระเยซู
อาเมน
อาเมนในชีวิตของเราในอนาคตใช่ไหม เราคงไม่เพียงอยากจะได้รับของขวัญเพียง ในคืนเราได้มีชีวิตอยู่ในสวรรค์นิรันดร์นะคะก็คือว่าแทนที่เราจะไปอยู่ในนรกนิรันดร์นะ แต่เราเลือกที่จะอยู่ในสวรรค์นิรันดร์นะคะ โดยการที่อะไรนะคะโดยการเชื่ออะไร โดยการเชื่ออะไรนะคะ เชื่อพระเจ้าเชื่อพระเยซู เชื่อว่าพระเยซูมาตายรับเอาข้อกรรมเวรกรรมคำสาปแช่งของเราไป เชื่อว่าพระเยซูมารับเอาสิ่งคำสาปแช่งอะไรสิ่งที่ไม่ดีของเราไป ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนะอาจารย์ไม่ได้นำศาสนามาให้พี่น้องในค่ำคืนนี้ไม่ได้ให้ชักชวนให้เปลี่ยนศาสนานะคะแต่มาเพื่อจะมารับชีวิตใหม่ชีวิตที่ดีนะคะหมายถึงว่า ศาสนาทุกศาสนาสอนให้เราเป็นคนดีใช่ไหม แต่บางกฎข้อห้ามบางอย่างเราก็ไม่สามารถทำได้ทุกข้อ ถ้าเราทำไม่ได้ทุกข้อ เราจะสามารถไปสวรรค์ได้ไหม เพราะว่ามาตรฐานในสวรรค์ต้องบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ไม่ของพี่ปอน
ต้องเป็นคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีใครเป็นคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกมือขึ้น <laughs> โอ้โห มีแต่คนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในนี้นะ แสดงว่าหลงความชอบธรรมของตัวเองแล้วใครเคยเคยด่าไหม ใครเคยโมโหเคยโกรธ นินทา ขโมย อ่าแสดงว่าเราก็ไม่ใช่เป็นคนที่บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะบางครั้งเราคิดไม่ดีในใจก็บาปแล้วนินทาเขาก็บาปแล้วขโมยของเขาก็บาปนะโกหกก็บาปนะคนที่ตกคนที่ตกนรกเนี่ยแม้แต่เราโกหกเล็กๆเราก็ ตกนรกได้นะคะขโมยก็ตกได้เพราะฉะนั้นไม่มีใครดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นะไม่มีมนุษย์คนไหนดีพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะมนุษย์ถึงจะหลุดพ้นได้ ก็โดยการเชื่อและวางใจในพระเยซูนะแล้ว step ต่อไปนะคะหมายถึงว่าเมื่อเราเปิดใจต้อนรับพระเจ้าแล้วเข้ามาในจิตใจเราเราก็เรียนรู้ที่จะอธิษฐานเมื่อก่อนนี้ เราต้องพึ่งตัวเองไหม ทำอะไรก็ต้องพึ่งตัวเองไหม ทุกอย่างต้องพึ่งตัวเองไหม อ่า พึ่งตัวเองใช่ไหมมีชีวิตอยู่พึ่งตัวเองแต่เมื่อเราเปิดใจต้อนรับพระเจ้าเราเรียนรู้ที่จะพึ่งพระเจ้า อ่าพระเจ้าจะเป็นผู้ เปลี่ยนแปลงเรานะคะ พระเจ้าเป็นผู้สร้างเราสร้างมนุษย์ และพระเจ้ารู้ว่าอะไรดีนะอะไรที่ไม่ดีถ้าเรายอมให้พระเจ้าออกไปนิสัยบางอย่างที่ไม่ดี นะคืนนี้ใครอยากจะให้พระเจ้าเอานิสัยที่บางอย่างที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตของเรา อ่าบางอย่างหรือหลายๆอย่างบางคนอาจจะมีหลายๆอย่างใช่ไหม เมื่อเราเปิดใจต้อนรับพระเยซูเมื่อกี้เราอธิษฐานแล้วสารภาพบาปแล้ว เข้าใจไหม เมื่อกี้เป็นเบสิกเบื้องต้นเมื่อเราผิดพลาดทางวาจาอ่า เราทำบาปทางคำพูดเราทำบาปทาง อะไรความคิด บาปทางอะไร การกระทำ บาปที่ตั้งใจทำหรือไม่ตั้งใจทำเมื่อกี้เราอธิษฐานสารภาพบาปแล้วก็เชื่อว่าพระเยซูมาเป็นแพะรับบาปนะคะเชื่อว่าพระเยซูเป็นแพะรับบาปรับโทษแทนแทนเรานะคะ เข้าใจไหมเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมเข้าใจว่ายังไง คนทำผิดต้องถูกลงโทษไหม อ่าใครทำผิดผิดก็ต้องถูกเมื่อเขาจับได้ก็ต้องถูก ติดคุกถูกลงโทษ เหมือนกัน เราเองเนี่ยเมื่อเราอยู่บนโลกนี้เราทำผิดตายไปก็ต้องไปชดใช้อยู่แล้วถึงแม้คนเขาบอกว่า ขอให้ไปที่ชอบที่ชอบ อ่าคนบอกว่าไปที่ชอบที่ชอบแต่การกระทำของเรามันไม่ใช่ ละเพราะว่าในพระคัมภีร์บอกว่าค่าจ้างของคนความบาปคือ ความตายเก่งมาก นะค่าจ้างของความบาปคือความตายตายตายครั้งตายแบบตกนรกหมกไหมอ่ะตายไม่ได้ผุดได้เกิดคำตรงนี้นะคือแต่ของประทานจากพระเจ้าคือ คืออะไรของประทานจากพระเจ้าคือ
งามรอ
ชีวิตอะไร
ชีวิตนิรันดร์
ชีวิตนิรันดร์เพราะฉะนั้นเมื่อเราเปิดใจเชื่อพระเจ้าเราเชื่อว่าพระเยซูเนี่ยมารับเอานะแล้วเราก็พระองค์เป็นสะพานให้กับเราเป็นประตูให้กับเราพระองค์บอกว่าเราเป็นทางนั้นพระเยซูพูดอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะมีคำถามนะคะ อ่าให้เราเราพูดพร้อมกันนะคะเราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดไปถึงพระบิดาได้ นอกจากมาทางเรา พระเยซูนะเป็นพระบุตรของพระเจ้านะพระบิดาหมายถึงพระเจ้าอ่าพ่อโอเค พ่อที่อยู่ในสวรรค์นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเชื่อในพระเยซูเราก็มีพ่อวันนี้ทุกคนเป็นลูกของพระเจ้าเรียบร้อยแล้วเอเมน เอเมนเอเมนแปลว่าอะไร เอเมนแปลว่าอะไรคะ Yes ภาษาไทยภาษาอังกฤษ yes ใช่แล้วอ่าหรือว่าอะไรบาง สาธุ <laughs> สาธุขอให้เป็นไปตามปากที่พูดเถอะอะไรเงี้ยนะแต่ ในวัฒนธรรมของคริสเตียนจะใช้คำพูดว่าอาเมน คือสรุปสั้นๆแทนที่แบบจะสาธุอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่เราก็จะบอกว่าอาเมนเอเมนก็ได้นะคะคือว่าขอให้เป็นตามที่เราพูดเราเห็นด้วยเอเมน เอเมนอ่าเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ ชื่อของเราทุกคนได้จดไว้ในสวรรค์เรียบร้อยแล้ว จำไว้นะ ชื่อของทุกคนได้จดไว้ในสวรรค์เรียบร้อยแล้วเรามีสิทธินะ มีสิทธิในการที่จะไปสวรรค์นะโดย โดยความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้านะคะ สเต็ปต่อไปแนะนำว่าถ้ามีเวลาเรามีนมัสการวันอาทิตย์และคืนวันศุกร์คืนวันศุกร์ใครมีมีปัญหาอะไรนะเด็กๆอาจจะไม่มีปัญหาผู้ใหญ่ก็ได้ที่นี่นะคะถ้าเรามีปัญหาอะไรเราก็สามารถที่จะมาอธิษฐาน นะอธิษฐาน ขอให้ สิ่งที่เราเจอเนี่ยนะมันจะผ่านพ้นไปนะคะหรือมีอะไรในชีวิตของเราเราต้องการ ให้อาจารย์อธิษฐานนะคะ พระเจ้าสามารถช่วยเหลือเราได้นะคะใครตกงานก็เอามาอธิษฐานขอของานได้อ่าใคร ใครเรียนไม่เก่งมาขอพระเจ้าให้หนูมีสติปัญญาเรียนเก่งได้ดีไหม อ่าเพราะฉะนั้น ใครมีปัญหาในครอบครัว ก็มาขอให้พระเจ้าช่วยเรานะคะ เราเองบางครั้งเราไม่สามารถใช้สติปัญญาพึ่งตัวเองอย่างเดียวอะที่อาจารย์บอกว่าเมื่อเราเชื่อพระเจ้าเราต้องเรียนรู้ที่จะพึ่งพระองค์ มีพระเจ้าก็เอาไว้เป็นที่พึ่งนะคะพึ่งทางใจพึ่งทุกอย่างเลย แล้วพระเจ้าจะนำการอัศจรรย์ลงมาเหนือชีวิตของเรานะคะพระเจ้าปรารถนาที่จะให้สิ่งที่ดีกว่านะของขวัญในค่ำคืนนี้พระเจ้าปรารถนาที่จะให้นะ ท่านเจริญขึ้นหมายว่าเด็กๆทุกคนแล้ว ที่คนที่ต้อนต้อนรับพระเจ้าในค่ำคืนนี้เจริญขึ้นสูงขึ้นใครอยากมีชีวิตที่เจริญขึ้น อ้าวใครอยากมีชีวิตที่เจริญขึ้นอ่าเจริญขึ้นนะคะว่า อ่า พระเจ้าจะอวยพรเหนือชีวิตของเราทุกๆด้านนะคะก็ ก็ฝากไว้นะคะว่า ถ้ามีโอกาสก็มา วันอาทิตย์และวันศุกร์นะคะศุกร์ตอนเย็นกลางคืนนะคะประมาณทุ่มหนึ่งและวันอาทิตย์ก็สิบโมงถึงเที่ยงนะแล้วก็จะมีทานอาหารร่วมด้วยกัน